มาที่ตลาดเนี่ยเขาเรียกตลาดอะไรนะ
สายหยุดค่ะ
สายหยุดไม่ใช่ดอกไม้นะคะแต่เป็นพอสายเนี่ยเขาหยุดจะเงียบกิ๊บเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เช้าตรู่เนี่ยจะมีการใส่บาตรเช้าแล้วก็จะมีอาหารเช้าเนี่ยเป็นทำให้อุณหภูมิเราในร่างกายอากาศเย็นๆจะเจออุ่นๆซุปอุ่นๆร้อนๆเนี่ยทำให้อร่อย
อร่อยอร่อยถือว่าอร่อย
อร่อยเลยนะ
นะ
อันนี้เขาเรียกว่าแกงกระด้างค่ะ
ฮะ
มันจะมีส่วนประกอบของวุ้น ซึ่งเมื่อก่อนจะใช้เป็นใบสมุนไพร
อ๋อเป็นวุ้น
ทำให้มันเซ็ตตัวเป็นวุ้น
อืม
ค่ะ แล้วก็เวลาทานมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ดูนะ
อืมอืมอืมแล้วก็
ก็คือเป็นวุ้นๆทานกับข้าวเหนียว
แก้ม ทานกับข้าวเหนียวดำท่านผู้ชมเนี่ยค่ะอันนี้ค่ะท่านผู้ชมมันจะคู่กันได้ดีเป็นอาหารเช้าแต่ถ้าเป็นทางไทยใหญ่แค่บอกหวานจัก แต่ทางทางเราเราก็ลำแต่ลำว่าเนอะ <laughs> บางทีเราทำงานก็มาชาร์จแบตกันที่นี่นะ
ใช่ครับเพิ่ม
มีความสุขนะ
มีความสุขครับเพิ่มพลังดีครับ
สวยมากครับ
สวยมากนะ
ครับผม
จะไปตลาดสายหยุดมาเสร็จก็มาชมเอ่อเขาเรียกอะไรไหม ทะเลหมอกที่มีทุกฤดูตอนช่วงเช้าของเอ่อแม่ฮ่องสอนค่ะ
ทุกท่านได้ชมแล้วก็ จะได้เห็นบรรยากาศดีๆแล้วก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนอาจจะ มาลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็มาแล้วคุ้มค่าจริงๆ
เราดื่มมีความสุขนะคะท่านผู้ชม จิบกาแฟแลทะเลหมอกจากสมุนไพรที่เขาให้ดื่มฟรี
เจียงใหม่เจ้า
โอ้น้องคืองามแต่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 น้องเหมือนญี่ปุ่นเนอะ
ค่ะ นี่เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวอากาศแม่ฮ่องสอนดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวนะคะ
แล้วก็เชิญชวนนะครับทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ ถ้าท่านมาที่นี่แล้ว ไม่ขาดทุนแน่นอนครับ
ที่
ท่านนายกเกียกเป็นคนติดดินนะครับ แล้วก็เข้าถึงทุกพื้นที่นะครับ
อ่า
แล้วก็เน้นถึงกระบวนการมีส่วนร่วมเครือข่ายทำงานด้วยความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ
อืม
ในส่วนเรื่องของ คนป่า
อืม
น้ำดินนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ของท่านเลยนะครับ ว่า เราต้องพัฒนาได้อยู่บนพื้นฐานของดินน้ำป่าคนนะครับ
แม่ฮ่องสอนเลยค่ะสิ่งที่นอนเนี่ยจ้ะค่ะยายกำลังชิมอะไรรู้ไหม เนี่ยค่ะถั่วพูอุ่น อืม อือหือ อืมแล้วมาจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เมียนประเมียนประสวยไหม
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
<laughs> คุ้ม
คุ้มนะ
ค่ะสวยมาก
เนี่ยค่ะ สวยดอยกองมูของเราเนี่ยค่ะมีความสวยงามแล้วก็เนี่ยค่ะได้เวียนพระธาตุกันเพื่อเป็นสิริมงคลวันนี้วิหารหลวงพ่อทันใจมาแล้วรวยทันใจ
Yeah, yeah, yeah. Good, good.
Very good.
Thank you.
ขอเจริญพรเรียนเชิญศรัทธาประชาชนทุกๆท่าน ได้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอน และโดยเฉพาะที่วัดพระธาตุดอยกองมู เมื่อขึ้นมาก็จะได้เห็น ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนโดยรอบ เพราะวัดอยู่บนภูเขา และก็การไปมาสะดวกในในสมัยนี้ ที่สำคัญช่วงนี้อากาศอากาศดีอากาศกำลังเย็นเย็นหนาวพอดี
เป็นพระ เอ่อเนี่ยค่ะท่านผู้ชมพระนางพญาที่วัด ดอยกองมูของเราเองแล้วค่ะก็หลวงพ่อบอกว่าให้พระไปแล้วก็อย่าลืมไปหาจีวรหุ้มเอาเองนะ <laughs> จังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านอัครเดชหรือว่าเฮียเกียกเขาฉันเนี่ยท่านเป็นคนที่อะไรนะคะมาใครๆก็ต้องมาเช็คอินอ่ะอย่าสิคะเกียกขาอย่าค่ะเกียกโอ้สวยคนนี้จะเป็นคนที่คอยดูแลว่าป้ายแห่งนี้มีความสวยงามอย่างไรนะคะพระอาทิตย์ตกที่ดอยกองมู ถ้ามาแม่ฮ่องสอน สิ่งที่แน่นอนเราต้องรู้ว่าความหมายของ แม่ฮ่องสอนนั้นมีเสน่ห์อย่างไรดังคำขวัญที่ว่า
หมอกสามฤดู
โอ้มัน
กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง
พวกเราอยู่ที่จังหวัด
แม่
แม่ฮ่องสอนเย้ แม่ฮ่องสอนยินดีต้อนรับค่ะเมืองสามหมอกเขาบอกเรามีทุกฤดู เป็นสิริมงคลกับตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแม่เนี่ย มาเถอะค่ะอย่าไปแคร์โค้งมาถึงเพื่อมากราบสักการะพระธาตุดอยกองเออดอยกองมูเนี่ย
จองพลาเนี่ยเราจะมีงานประเพณีออกหว่าหรือออกพรรษาหรือปอยเหลืองสิบเอ็ดไอจองพลาเนี่ยค่ะ เราจะใช้แห่แล้วเราก็มีความเชื่อจะตั้งไว้หน้าบ้านเพื่อรอรับเสด็จพระพุทธเจ้าลงมาจากสวงสวรรค์เพื่อมาโปรดโลกมนุษย์
โอ้ โอ้ดีจังเลย
ค่ะค่ะ
นี่คือเรื่องราวของ วัฒนธรรม
ทำของแม่ฮ่องสอน
วัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมของแม่ฮ่องสอนอย่างหนึ่ง
ใช่
อย่าลืมมาชมแสงสุดท้ายที่แม่ฮ่องสอน เยี่ยม
นะคะจะได้ดูหนึ่งร้อยแปดสิบองศาของเมืองแม่ฮ่องสอนสิ่งที่แน่นอนก็คือที่นี่มีพระอาทิตย์ตกดินที่แม้กระทั่งชาวไทยชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นอย่าลืมขาดนะคะถ้ามาแม่ฮ่องสอนที่แน่นอนต้องมาดูพระอาทิตย์ตกดินและที่สำคัญมากราบไหว้สำหรับมิ่งขวัญของคนที่เกิดปีมะแม่นะคะสิ่งที่แน่ๆแพะจะทำให้เรามีความสุข บูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระธาตุแล้วก็พระประจำวันเกิดของแต่ละท่านบูชาทั้งทั้งธาตุทั้งสี่นะคะดินทราย
อันนี้ธาตุสี่ทรายธาตุดินนะคะธาตุไฟก็คืออันนี้
อ่า ค่ะ
ค่ะอันนี้ธาตุลมก็เหมือนเหมือนพัด
เออ
นะคะแล้วก็มีน้ำในกระบอกนี้ค่ะ
โอ้ค่ะ
จะเป็นเหมือนธาตุน้ำนะคะเสร็จแล้วอันนี้คือตัวแทนของสะพานที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ค่ะ สะพาน ท่านผู้ชมเจ้าขาถ้ามาแม่ฮ่องสอนอย่าลืมแวะมามาไหว้มากราบพระธาตุดอยกองมูนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เกิดวันเอ่อเกิดปีมะแม่บอกได้เลยค่ะที่นี่เป็นมิ่งขวัญกับ ปีเกิดของท่านที่นี่จะมี ความสวยความงามก็คือ ที่นี่เป็นเรื่องราวของพระอาทิตย์ตกดินที่แม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนก่อนที่จะดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วช่วงเช้าเราจะเห็นทะเลหมอกที่มีทุกฤดูกาลสิ่งที่สวยงามก็คือเวลายามค่ำคืนเดี๋ยวจะเห็นว่าตลาดที่สวยงามนั้นมองขึ้นมาเห็นบนนี้ได้อย่างไรวัดจองคำนะคะที่นั่นจะมีตลาดนะคะไนท์ตลาดไนท์ที่มีความสวยงามจะมีเรื่องราวของอาหารที่อุปโภคบริโภคมากมายที่มาอยู่รวมกันหมดเลยเที่ยวกันให้ได้นะคะ แม่ฮ่องสอนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยครับบนยอดข้างบนเนี่ยพระธาตุดอยมูอันนี้จอยพระธาตุจองกลางอันนี้พระธาตุจองคำสิ่งที่ในความสวยงามก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่นี่นะคะจะมีตลาดกลางคืนในยามค่ำคืนที่มีความสวยงามของแม่ฮ่องสอนค่ะท่านผู้ชมตั้งเก่งมากเลยโอ้เก่งมาก เพราะฉะนั้นมาที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยค่ะจะเห็นว่าสิ่งที่แน่นอนก็คือเด็กๆที่มีความสามารถ ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ที่สำคัญลูกๆได้มาเรียนค่ะที่สำคัญเราอยากให้ส่งเสริมในการที่นักศึกษาของเรามีความสามารถในการที่จะแสดงดนตรีสลอซอซึงสิ่งที่เรานั้นก็คือสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของภาคเหนือของเราเนี่ยครับ
เป็นข้าวเหนียวดำตำกับงาขี้
ท่านผู้ชมหล่อด้วย
ราดน้ำเพิ่มก็ได้นะเจ้า
ท่านผู้ชมคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะหวานหวานจะนะ แล้วเขาเห็นเขานั่งทานกันไหมเหมือนกับ โต๊ะญี่ปุ่นเลย
อ่างปองก็คือใช้มะละกอค่ะผสมกับแป้งคล้ายๆแบบเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ผสมแป้งแล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็เอาไปทอดค่ะ
โอ้ค่ะใครมาก็ต้องทานท่านผู้ชมเนี่ยค่ะอันนี้ข่างปองเผื่อภูเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องมาทาน
ข้าวแรมฟืนข้าวแรมฟืนค่ะก็คืออันนี้
ค่ะ
อันนี้ก็คือยำหมี่
อ่าอันที่สำคัญอันนี้เป็นของพี่น้องชาว
ชาวพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราค่ะก็
เนี่ยค่ะ
อาละวาอาละวานี่จะทำจากแป้ง
อืม
แต่สำหรับสวยทามีนี่จะทำจากข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อันนี้ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
อันนี้จากแป้งค่ะ
แป้งอะไรอ่ะแป้งอะไร
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าเอ้ยข้าวเจ้าข้าวเจ้าถ้ามาแม่ฮ่องสอนทานซะให้ได้ตลาดไนท์เนี่ย
อร่อยหวานกลมกล่อมค่ะ
อืม ท่านผู้ชมมันจะเหมือนกับขนมเปียกปูนผสมกับ ตะโก้แล้วก็ผสมกับ
ขนมชั้น
หลายๆอย่างเขารวมกันมันมีเสน่ห์มาก
ค่ะ วงวง
อ๋อวงวง
ข้อมูลก็คือขนม
ขนมขมุน
ค่ะ
ขมุนนี่คือขนม
ค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็น
อ่าเถอะ
น้ำอ้อยอยู่ข้างในค่ะ
ไม่อยากกิน
พัน
แปดร้อยหกสิบสี่โค้ง
ปรากฏว่า
มึน
<laughs> แต่วันนี้กำลังกำลังดีแล้ว อากาศดีไหม
ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ
แล้วก็สิ่งของที่ night market ของเราเนี่ยเราเห็นเป็นไง
ค่ะ ก็ดีค่ะ เป็นสิ่งสินค้าของชาวบ้าน
อ่าหกใบร้อยค่ะ
หกใบร้อยท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ความสวยงามจะไปดูข่าว
ผมเคยเคยมาเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ถนนยังเป็นลูกรังเลย
<laughs> ใช่ไหม
เออตอนนี้มาแล้วโอ้โหถนนดีฮะ
เรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นอยากวันนี้เรามาเห็นว่าของดีของเด่นของเขาเป็นอย่างไรบ้าง
ดี ครับผมครับก็ก็ซื้อไปหลายอย่างแล้ว
นะ
นะครับก็เป็นสินค้าที่ น่าอุดหนุนนะฮะอุดหนุน
มาทำจากมือของเขาเองทำจากชนเผ่าเจ็ดชนเผ่า
ครับผมครับ
สามใบร้อยไอ้ฮะหกใบร้อย
ใช่ค่ะ
หกใบร้อยก็สิบสองใบเนี่ยใส่ถุงให้ด้วยนะอย่าเอาไปใส่ถังไม่ได้นะ ท่านผู้ชมถ้ามาแม่ฮ่องสอนอย่าลืมมากราบนมัสการพระนอนตั้งแต่สมัยรัชกาลพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าที่สำคัญที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ได้ไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้งประวัติประวัติศาสตร์สิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือธรรมชาติค่ะเพราะเป็นโบสถ์เก่าแก่สมัยโบราณก็คือวัดพระนอนแต่ที่ที่แน่นอนก็คือโบสถ์เก่าแก่ที่สวยงามศิลปวัฒนธรรมจะออกล้านนาแล้วก็มีพม่าเข้ามา อิงอิงกันเพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้กับตะเข็บชายแดนประเทศเมียนมาค่ะและสังเกตว่าพระนอนของเราจะหน้าหวานๆนะคะและที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของ แม่ฮ่องสอนมากเลยค่ะ
พระเข็มที่มองไม่เห็นลักษณะหน้าตาเนื่องจากว่าคนสมัยก่อนนะคะ
ไม่มีพระเนตร
ใช่เขามีความเชื่อ มากนับถือมากก็เลยปิดทองปิดปิดจนกลายเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทองคำเปลวอะค่ะ
ค่ะคือคือที่ธรรมดาเขามีพระพักตร์มีจมูกมี
มีใช่ใช่มีมีเหมือนองค์พระพุทธรูปทั่วไปเนี่ยค่ะแต่ว่าเนื่องจาก
ค่ะ ญาติศรัทธา
เยอะค่ะก็เลยปิดทองค่ะก็กลายเป็นแบบนี้
ก็เลยปิดปิดทองจนกระทั่ง พระพักตร์เหลืออย่างนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และที่สำคัญตาล่ะ
ตาเนี่ยเขาใส่ไว้เพื่อให้ช่วยดูแลปกปักรักษาอย่างเงี้ยค่ะแต่เขามีความเชื่อว่าเล่าต่อต่อกันมานะคะว่าต้องหันองค์ต้องหันพระเนตรของท่านขึ้นไปทางทิศเหนือเท่านั้นเงี้ยค่ะถึงจะถึงจะถูกแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เงี้ยค่ะ
ค่ะ พระนอนเนี่ยที่พระเจ้าพญาสิงหนาถเนี่ยสร้างไว้แต่ไม่สำเร็จนางเมียเนี่ยก็มาสร้างต่อสังเกตว่าพระพักตร์จะหวานเพราะว่าผู้หญิงมาสร้างแล้วก็ สังเกตอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนไหนพระคนที่ปั้นพระอย่างไรก็จะมีออกมาลักษณะจะคล้ายกับผู้ที่ปั้นหรือว่าญาติศรัทธาคนนั้นค่ะ
คล้ายๆสองประเทศนะแล้วก็กี่ชนเผ่านะเจ็ดเหรอ
เจ็ดชนเผ่า
เจ็ดชนเผ่านะครับที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับถ้าเรามาเที่ยวก็จะได้
กินใน
ชื่นชมนะครับชื่นชมวัฒนธรรมหลายๆที่เราอาจจะชาวพุทธที่อยู่ในเขต จังหวัดอื่นนะครับไม่ไม่เคยได้รู้ได้เห็น
ก็เชิญชวนมาแม่ฮ่องสอนท่านจะได้เห็นอารยธรรมของทั้งสองประเทศ
สะพานประวัติศาสตร์เย้ รอยเชื่อมเป็นการคมนาคมสมัยที่เชียงใหม่มาอำเภอปายแม่ฮ่องสอนเนี่ยค่ะจะเห็นว่าเป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่อำเภอปายที่เชื่อมมาจากกว่าจะถึงเชียงใหม่ต้องขึ้นภูเขาที่นี่จะมีชาวไทยชาวยวนปปากยอไทยใหญ่นะคะแล้วก็ชาวเขาอีกต่างๆที่นี่มากมายพระเอ็นตรงนี้นะคะที่เป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์ต่างๆก็ให้เห็นเลยว่าสะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่ใช้คมนาคมสมัยก่อนเนี่ยค่ะ Where you from? Malaysia.
I'm from Malaysia.
Malaysia. What is your name?
Ho, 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 ho.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอปายอย่าลืมนะคะมาที่นี่ทำให้ครอบครัวมีรายได้แล้วก็ชุมชนเข้มแข็งค่ะการคมนาคมสะดวกสบายเพราะฉะนั้นมาที่ปายเนี่ยเราจะมีความสุขอ่ากลับมาจากจังหวัดพัทลุง
อันนี้งาขี้หมอนอันนี้งาดำเจ้า
มีงาขี้ม่อนมีงาดำและมันขาดไม่ได้คือเครื่องปรุงอาหารอีกอย่างนึงก็คือ
ถั่วเน่าเจ้า
ถั่วเน่าแต่ไม่เน่ามาช่วยเสริมรสเสริมรสชาติให้อาหารนะ
เจ้ารสชาติ อร่อย
ชาวมาเลเซียก็มาซื้อกันรักถ้ามาที่ปายจะได้กินเป็นโตยักษ์กินแล้วอิ่มเลยจักรยานแล้วก็จะมีไปรษณีย์ที่นี่แหละค่ะที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนค่ะ บนนะคะกำลังเพาะปลูกกำลังงามเลย เพราะว่าเป็นของที่ทำจากพี่น้องชาวเขาเรานะ
ใช่ค่ะเป็นถ้าเป็นถั่วลายเสือกับเสือซ่อนลายที่จะเป็นของปลูกในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นชื่อลือชา
ที่
ขึ้นชื่อลือชาก็คือ
ถั่วลายเสือแล้วก็เสือซ่อนลายค่ะ
เสือซ่อนลายแล้วที่สำคัญมีหมาด้วยหมา เกวลมหกร้อยแปดสิบหกข้อ ท่านผู้ชมเจ้าขาท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชนวันนี้เราอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด แม่ฮ่องสอนสิ่งที่แน่นอนนายกท่านเป็นนักบริหารนักจัดการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขับเคลื่อนเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนแม่ฮ่องสอนค่ะ วันนี้ทั้งผู้บริหารของเราแล้วก็ข้าราชการของเราวันนี้ก็จะมาพบกับท่านปลัดของเรานะคะท่านนางเรนูณนักวัดนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่ที่แน่นอน ปลัดก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมเพราะว่าที่นี่แม่ฮ่องสอน
มุมมองหรือวิธีการทำงานหรือว่าวิสัยทัศน์ของของท่านนายกนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องของที่ดิน นะคะท่านนายกเองก็เลย ตั้งตั้ง ใจตั้งมั่นนะคะที่จะทำในเรื่องของที่ทำกินให้กับพี่น้องประชาชนนะเนื่องจากว่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเราเป็นที่ป่า
ภูเขาเยอะ แล้วก็ภูเขาด้วย
ไม่ไม่ไม่ ด้วยค่ะแล้วเป็นและข้อสำคัญเป็นที่ป่า
อืม
ทีนี้เราจะทำยังไงอะคะในเมื่อคนเราเนี่ยอยู่ในป่าแล้ว นะคะอยู่ในป่าแล้วแต่คนแม่ฮ่องสอนเองก็จะต้อง
อืม
เอ่อทำในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย แต่คนอยู่ไปแล้วอะค่ะตอนนี้
อืม อืม
นะคะทีนี้ท่านนายกเองก็เลยบอกว่าอ้าวกับไอ้ที่เราจะเอาคนลงมาข้างล่าง เป็นแสนคนเราจะเอามาอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้อง
เออนี่
เขาเรียกอะไรขีดขอบเขตเหมือนสตาฟอะ
อ่า อ่าขีดขอบเขตให้ area เนี้ยให้เขาอยู่ให้เขาอยู่ให้ชัดเจนให้เขามีที่อยู่ที่จะมาหากิน
อ่ะ ให้ให้ชัดเจนให้ชัดเจนใช่ เขาอยู่อยู่ก่อนแล้วไงคะใช่ทีนี้พอเราขีดชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็เราเราก็จะได้ไม่ไม่ไม่ต้องบุกรุกเพิ่มถ้าถามว่าเราต้องการจะพัฒนาในพื้นที่สักโครงการหนึ่งเนี่ย
อยู่ก่อนแล้ว
เวลาเราเอาโครงการไปลงปุ๊บเนี่ย อันดับแรกที่ส่วนราชการต่างๆจะต้องถามเนี่ยจะถามว่า พื้นที่ที่คุณจะไปดำเนินการเนี่ยได้รับอนุญาตหรือยัง
โอ้ปัญหาตรงนี้
ใช่อันนี้คือปัญหาของแม่ฮ่องสอน
อืม
อ่าทีนี้พอมันอยู่ในที่ป่าใครล่ะคะจะอนุญาตให้เราทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
แม่ฮ่องสอนเองก็เลยจะขาดโอกาสตรงนี้ในการที่เราบางบางบางปีเนี่ยเราได้งบประมาณเยอะนะคะแต่เรามาติดปัญหาตรงนี้ที่เราทำไม่ได้ก็ต้องคืนงบไป
อ้าว
อ่าอันนี้ก็เป็นปัญหาที่อะไรเราอาจจะต้องบูรณาการโครงการร่วมกันร่วมกันกับเจ้าของพื้นที่
ท่านผู้ชมในห้องของท่านปลัดเนี่ยจะเด่นชัดก็คือเนี่ยจะคัดเอาไว้เลยเฉพาะสาวๆสวยๆหุ่นดีๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีความรู้ดีแล้วก็ที่สำคัญมีอัธยาศัยดีที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องคนแม่ฮ่องสอนค่ะคือคือจากเราทำงานยากใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นป่ากับ
ครับผม ครับภูเขาครับท่าน
ภูเขา
อันนี้เอ่อวิสาหกิจชุมชนเห็ดก็เหลียวฮะ
เฮ็ด
ที่ที่เขาดูแลเห็ดก็เหลียวครับ
เฮ็ดก็เหลียว แปลว่า
ทำเองกับมืออะไรเงี้ยครับทำทำเองทำคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
เฮ็ดก็เหลียว ค่ะท่านผู้ชมในการที่จะส่งเสริมสนับสนุน
ครับ
เป็นชาวไทยใหญ่โดยกำเนิดเลยนะคะ
ชื่อชื่อจริงนามสกุลจริง
ชื่อกนิกานามสกุลแกวงค่ะ เลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
แม่ฮ่องสอนยินดีต้อนรับ
ที่แม่ฮ่องสอนนี้เสน่ห์มากมายไม่ว่าจะเป็นอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีสิ่งที่ดีๆมาอยู่ที่นี่นะคะอย่าลืมมาแวะกันที่เฮ็ดก็เหลียวทำคนเดียวแต่เพื่อให้ทุกคนได้ได้สวมได้ใส่ได้ใช้มาที่แม่ฮ่องสอนบอกที่แน่นอนที่นี่คือที่ผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยรวมเนี่ยนะครับ เอารวมรวมนะแม่ฮ่องสอนนี่จน ผมจะบอกเลยจนเอาจนสามอย่าง นะจนเงินจนสิทธิ์จนโอกาสทำยังไงช่วยประชาชนหาเงินอันนี้คือร้านเฮ็ดก็เหลียว ร้านเนี้ยคือจริงๆก็เป็นศูนย์สินค้าชุมชนนั่นแหละครับการเดินทางในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่อนข้างลำบากเนี่ยเราก็เลยรวบรวมสินค้า ของคนทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมารวมกันไว้ เสร็จแล้วเราช่วยเขาจำหน่ายร้านเฮ็ดข้าวเหนียวเรามีทั้งสิ้นสามสาขาอำเภอเมืองมีสองสาขานะครับอำเภอแม่เสรียงมีหนึ่งสาขา
จ้ะ หนึ่งสาขา
เรารวบรวมของฝากของกินของใช้เสื้อผ้าที่มันผลิตในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาจำหน่ายที่นี่ ย้ำนะครับร้านนี้ขายเฉพาะสินค้าที่ผลิตในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้นทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน ช่วยประชาชน การเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยทุกอย่างเราต้องขนเข้ามา
อ่า
ต้นทุนทางการเกษตรของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยต้นทุนการผลิตเราจะสูง
อืม
เราก็เลยเอาสินค้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยไปจดสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
เป็น จี ไอ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันจะบอกว่าผลิตที่ไหนเอาแล้วกระเทียมจากแม่ฮ่องสอนจะต่างกับเขาไงก็ไปจด สิทธิบัตรดิสารในกระเทียมของที่เนี่ย มันต้านมะเร็งได้สูงที่สุดเราต้องพยายามขายความต่างเพื่อสร้างมูลค่าตอนนี้เราจด จี ไอ เนี่ยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เมื่อกี้ตกไปว่าจด จี ไอ ทั้งหมดตอนนี้เราเดินหน้าจดตัวแรกที่ทำไปสำเร็จก็คือถั่วลายเสือ
ถั่วลายเสือ
ตัวที่สองก็คือกระเทียม
กระเทียม
ตัวที่สามคือบุก
กำลังจดอยู่
อันนี้คือในเรื่องของการเกษตร
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเย้ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
พบกับรายการท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance ทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน